ถ้าปฏิบัติธรรมต้องเลิกช่วยตัวเองไหม คิดเห็นกันอย่างไร
พี่มาถูกค่ายแล้วพี่มาถูกค่ายแล้ว
เริ่มที่พี่มาวิน
การทำสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นธรรมชาติสำหรับผมและก็คนทั่วไป แต่ถ้าเราเลือกที่จะเข้าสู่การปฏิบัติที่มากขึ้น ถ้าเราสามารถทำให้น้อยลงหรือหยุดทำไปได้ ก็น่าจะดีในการปฏิบัติ
แต่มันจำเป็นไหมที่ต้องเลิกไปเลยถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ
ถ้าในตอนนี้ที่ใส่ชุดนี้ใช่ไหมครับ
อืม
คิดว่าอาจจะยังไม่จำเป็นเพราะว่าเป็นสิ่งที่ชอบครับ
เป็นสิ่งที่ชอบ โอเค ตอบตรงดี พี่ชอบ
พี่วูดดี้ว่าไงคะ
ถ้าคิดเร็วๆนะก็จะคิดแบบเขา มันคนละเรื่องกันนะปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติไปและเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม อืม
แต่พี่ก็มานั่งทบทวนว่าเวลาสมมติจะช่วยตัวเองเนี่ยก็จะมีอารมณ์แล้วก็จะมีความฟุ้งแล้วนึกถึงหน้าคนนู้นหน้าคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็นึกถึงภาพเหตุการณ์ ก็คิดว่าไอ้นี่มันเป็นการใส่ตีอารมณ์ ตีให้มันโป่งพองอ่ะและอารมณ์มันมีความราคะมันมีความใคร่มันมีความแบบ lust อะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
lust ซึ่งสำหรับพี่เนี่ยถ้าเรายังมีสิ่งสิ่งนี้อยู่เนี่ยมันจะบรรลุได้ยากมากเลย มันจะเป็นการยึดติดตรงนี้มากเลยดังนั้นพี่จะตอบว่าไม่สามารถช่วยตัวเองได้ถ้าคุณปฏิบัติอยู่ในภาคของการปฏิบัติ นี่คือคำตอบของพี่ครับ
โอเค
มาลุ้นกันฮะว่าใครผิดใครถูก
อ่ะ
เรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จัดอยู่ในส่วนของกามารมณ์ กามารมณ์นี้เป็นคุณสมบัติของพระอนาคามีเท่านั้นที่จะสามารถละได้อย่างเด็ดขาด และเมื่อใดก็ตามที่เรายังไม่สามารถเข้าบรรลุถึงความเป็นอนาคามี สิ่งเหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรา และการที่มันมีอยู่ในตัวเราเนี่ย หากสิ่ง สิ่งนั้นที่เรากระทำลงไป ถ้าเป็นระดับของปุถุชนนะ ไม่ล่วงทุจริต พวกเราบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นข้อห้ามใดๆเลยทางด้านการปฏิบัติธรรม
ชัดนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นถามอาจารย์ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าพระอนาคามีเท่านั้นถึงละได้แบบเด็ดขาดเลย ถ้าอย่างนั้นอย่างพระโสดาบันหรือพระสกทาคามีแสดงว่าท่านยังมีการช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้อยู่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ไม่เป็นบาปใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มีข้อห้ามทางศีลหรือสิกขาบทใดๆที่จะกำหนดความเป็นบาปในสิ่งนั้น
สบายใจเลยพี่วูดดี้
พี่มาถูกค่ายแล้วพี่มาถูกค่ายแล้ว
โหสีหน้าพี่วูดดี้แบบ
มา เรามาถูกค่ายแล้วตอนนี้ ไม่จะได้ไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปต่อไงใช่ไหม
โอ้โห
ไม่อันนี้โจ๊กอันนี้อันนี้โจ๊กอันนี้โจ๊กอันนี้โจ๊กเล่นๆนะแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะพี่เข้าใจว่าการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยมันเป็นความเป็นธรรมชาติ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
แต่ละดีพี่แต่พี่ไม่คิดว่านี่คือประเด็นที่ในค่ายนี้จะพูด แต่มันเป็นการเปิดโลกมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ฟังจากว่าอาจารย์ต้นเองเนี่ยพี่ก็ยังจะรู้สึกผิดรู้สึกรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง
อืม อืม
เพราะว่าในการช่วยเหลือตัวเองบางทีเราปฏิบัติซึ่งพี่ปฏิบัติอยู่เนี่ยพี่จะ feel bad มากงั้นพี่เลยคิดว่ามันอาจจะมีอีกหลายอย่าง เพื่อที่เราจะได้ไม่รู้สึกว่าเอ้ยเราผิดศีลหรือว่าเราเป็นคนบาป ดังนั้นคำถามนี้ปรบมือให้เธอด้วยครับดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ